สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มะปรางเริ่มออกแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะออกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาแนะนำว่าวิธีเลือกทานเลือกทานมะปรางยังไงให้อร่อยนะคะ อันนี้เป็นมะปรางมะยงชิดนะคะ มะปรางมะยงชิดที่บ้านนี้เองนะคะ เนาะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมาเลือกดูว่า ลักษณะมะปรางแบบไหนจะอร่อยนะคะทานอร่อย นะคะมะปรางมะยงชิดนี้เป็นมะปรางที่ ออกหวานนะคะหวานอมเปรี้ยวนะคะแต่จะหวานนำนะเพื่อนๆเนาะ เราต้องเลือกว่ามะปรางแบบไหนจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะเพื่อนๆเนาะ มะปรางมะยงชิดวิธีเลือกนะคะ นะวิธีเลือกนะคะถ้าจะทานมะปรางให้อร่อยจะเลือกลูกลักษณะนี้นะคะ ลูกลักษณะนี้จะมีน้ำตาลออกมานะคะจุดที่เห็นนี่คือจุดน้ำตาลนะคะเพื่อนๆนั่นนะลักษณะลูกแบบนี้นะคะจะมีรสหวานนำนะคะ หวานนำเลยนะคะหวานนำมากกว่าเปรี้ยวนะคะเพราะน้ำตาลออกมาเห็นไหมคะ น้ำตาลออกมาเห็นไหมนะคะ เนี่ยแก่จัดแล้วน้ำตาลเริ่มออกมานะคะ เพื่อนๆดูนะคะแต่ลูกไหนที่สะอาดอย่างเงี้ยไม่ค่อยหวานนะคะ ถ้าน้ำตาลออกมาเยอะๆก็จะหวานนะคะเพราะฉะนั้น ลูกนี้สะอาดมาก ไม่มีอะไรเลยนะคะแบบนี้ไม่ค่อยหวาน นั่น มะยงชิดมะยงชิดนะคะ เนี่ยอันนี้เกลี้ยงนะคะเกลี้ยงมากเลยแบบนี้ไม่ค่อยหวานนะคะเพราะว่าน้ำตาลยังไม่ออกมาบนผิวเลยนะคะ นี่เกลี้ยงแบบนี้ไม่ค่อยหวาน มีบ้างนะคะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไปซื้อมะปรางนะคะถ้าเห็นเปื้อนๆอย่างนี้เอาเลยนะคะเพื่อนๆรับเลยนะคะไม่ต้องไปติไม่ต้องไปติชาวสวนเขานะคะเนาะ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเขาไม่ได้ใช้อะไรเลย ไม่ได้ใช้อะไรฉีดพ่นเลยนะคะเนาะ เป็นมะปรางที่ปลอดสารพิษด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำตาลออกมาทำให้มีรสหวาน โดยธรรมชาติของ มะปรางออกมานะคะ เนาะ มาดูนะคะสวนของพี่กันตรีเป็นอย่างนี้เยอะเลยนะคะ บางคนไปซื้อไม่รู้นะคะก็ไปติเขาว่าเอ๊ะทำไมมันไม่สวยอะไรอย่างนี้เนาะ แต่อันที่จริงมันคือน้ำตาลนะคะเพื่อนๆน้ำตาลออกมาทางผิวหนังเขาแล้ว ธรรมชาติของมะปรางนะคะพี่เปลือกจะบางมากนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเรามาดูการขายนะคะแม่ค้า แม่ค้าเขาจะชอบนะคะชอบ อ่าชอบมะปรางที่ผิวผิวพรรณสวยงามอ่ะ นะคะผิวพรรณอย่างเงี้ยถ้าเวลาเข้าไป แม่ค้าเขาจะชอบแบบนี้มากนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ชอบมากนะคะ แต่ถ้าเราซื้อมากินนะคะเพื่อนๆก็ขอแนะนำว่าแบบนี้แบบนี้นะคะอร่อย หวานชื่นใจเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ นะหวานชื่นใจเลยนะคะ นี่ นะคะมะปรางของพี่กันตีแก่จัดแล้ว แก่จัดมากเลยนะคะเพื่อนๆดูลูกนี้ นี่ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะแก่จัดแล้ว ผิวพรรณก็จะประมาณนี้รสชาติดีนะคะ ชิมดูแล้วหนามหวานนำนะคะ ผิวจะเนื้อจะกรอบนะคะเนาะ เนื้อกรอบนะคะ เนื้อกรอบอร่อยนะคะยิ่งเราแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ ยิ่งเราไปทำมะปรางลอยแก้วก็ยิ่งอร่อยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ นะ เนี่ยมะปรางก็ ลูกประมาณนี้ เป็นมะปรางมะยงชิดนะคะ วันนี้เราก็จะพี่กันตรีก็จะแนะนำว่าวิธีเลือก วิธีเลือกทานมะปรางให้อร่อยเราจะเลือกลูกลักษณะไหน นะคะ วิธีเลือกทานมะปรางให้อร่อย นี่ฉ่ำมากเลย ฉ่ำ